ทุกคนค่ะ วันนี้เฟิร์นจะให้คุกกี้บังนะคะ เป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังเนาะ ก็ให้เท่าที่ตัวเองให้ได้นะคะ น้ำใจเนาะ ก็บังนี่ก็เป็นวินมอเตอร์ไซค์ส่วนตัวนะคะ ดึกๆดื่นๆอะไรเงี้ย ก็จะเรียกใช้แกตลอดนะคะ อันนี้จะให้แกย้อนหลังนะ ดูซิว่าแกจะว่ายังไง รอแกมารับนะคะ น่าจะมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เมื่อวานนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องงานเข้าเลย
เอาบัง
อะไร
Happy Birthday ย้อนหลัง
โอ้ ขอบคุณครับ
ค่ะ
น้ำมันเครื่องไม่มีดีกว่า
นี่วินส่วนตัวของเฟิร์นเองนะคะ
โคตรดวงดี
เรียกใช้เวลา เรียกใช้ได้ตลอดทุก 24 ชั่วโมง น่ารักไหมล่ะ ต้องขอบคุณบังด้วยค่ะ